ที่ชุมพรนะฮะ
ค่ะ
คือเกิดเหตุผู้ชายคนหนึ่ง ที่ไปยิงคู่กรณีนะครับอ้างว่าจะไปเคลียร์ปัญหาให้กับญาติ แล้วทางคู่กรณีเนี่ยซึ่งเป็นผู้ตายเนี่ยนะครับทำเหมือนจะหยิบอาวุธในรถ เขาก็เลยตัดสินใจยิงเพื่อป้องกันตัวนะฮะล่าสุดก็คือว่าสามารถจับได้วันนี้มีการนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับไปดูบรรยากาศกันหน่อยนะครับนี่เป็นคืบหน้านะครับคนร้าย ใช้อาวุธปืนยิงคุณนิโรธทองสุขอายุ 48 ปี ในจังหวัดชุมพรเสียชีวิตอยู่ข้างรถกระบะภายในสวนปาล์มของชาวบ้านครับห่างจากถนนเส้นหลักเนี่ยประมาณ5 กิโลเมตร โอ้สภาพศพตอนไปเจอนะครับถูกยิงที่บริเวณกลางหน้าผาก1นัดครับหน้าอก4นัดนะ ฝ่ามือซ้ายอีก1นัดทั้งหมดคือยิงไป6นัดเข้าร่างกายเนี่ยนะครับชาวบ้านมาพบศพช่วงเช้าของวันที่27
อืม
กุมภาพันธ์พอรุ่งขึ้นตำรวจก็จับกุมนายชาตรีบุญเพ็งหรือว่านายหนึ่งอายุ32 ปีตอนแรกคือปฏิเสธภายหลังรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาอ้างว่าป้องกันตัวนะครับที่ผมบอกคือขี่รถ
อืม
จะไปเคลียร์ปัญหาให้ญาติผู้ตายทำเหมือนจะหยิบอาวุธในรถก็เลยตัดสินใจต้องยิงเพื่อป้องกันตัวนะฮะก่อนจะนำปืนและปลอกกระสุนไปฝังไว้หลังบ้าน เมื่อช่วงสายครับตำรวจมีการคุมตัวนายหนึ่งเนี่ยไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพขณะคุมตัวออกจากสถานีตำรวจนะครับนายหนึ่งนั้น ไม่ตอบคำถามสื่อมวลชนนะฮะพยายามจะสอบถามเรื่องของกล้องหน้ารถของผู้ตายที่หายไปนะครับไปดูภาพเหตุการณ์ในช่วงนั้นกันครับ
พี่ได้ถอดกล้องวงจรปิดจากหน้ารถไปปะ
ได้ถอดกล้องหน้ารถไหมพี่
เออได้ถอดไหม
ตกลงได้ถอดกล้องหน้ารถไปไหม
เห็นศพคนตายเขาอยู่ห่างรถแต่พี่อันนี้คือเขาจะไปหยิบอะไรบางอย่างในรถจริงเหรอครับ
เราสรุปเราไม่ได้สั่งให้เขาคุกเข่าเนาะ ที่เรายิงมันบันดาลโทสะหรือว่าตั้งใจกับพี่6 นัดญาติเขาไม่
เนี่ยครับที่ถามว่ากล้องหน้ารถเนี่ยไปไหนเพราะตำรวจก็เชื่อว่าทางนายหนึ่งนั้นหยิบไปด้วยนะครับในวันที่ก่อเหตุ
อืม ค่ะ
ซึ่งทางตำรวจครับบอกว่าปมเหตุนั้นมาจากความโกรธแค้นส่วนตัวในหนึ่งอ้างว่าตั้งใจมาเคลียร์ปัญหาระหว่าง นายธีรพลกับทางผู้ตายซึ่งมีปัญหาส่วนตัวมานานแต่ทางผู้ตายเนี่ยทำท่าเหมือนจะหยิบอาวุธก็เลยใช้ปืนยิงป้องกันตัวแต่ว่ามันแปลกตำรวจท่านบอกว่ามันผิดวิสัย
อืม
ยิงป้องกันตัวอะไรยิงไป6นัดนะครับ
ค่ะ
ก็เนี่ยฮะกำลังตำรวจที่ใช้ในการทำแผนครับ50กว่านายนะฮะวันนี้ปืระกอบด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษชุมพรชุดสืบสวนจังหวัดชุมพร
อืม อ ม โอ้โฮ
นะครับ แล้วก็ตำรวจภูธรบ้านมาบอมฤตเนื่องจาก
นี่ ค่ะ
เกรงว่าญาติของผู้ตายเนี่ยโกรธแค้นนะเนี่ย
เนี่ย แต่ว่ามีขนาดมีตำรวจนะคะนี่คือญาติๆก็เข้าไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับจะเข้ามารุมประชาทัณฑ์ได้เนี่ยนะครับเพราะทำแผนก็เกิดความชุลมุนเล็กน้อยอย่างที่เห็นนะครับญาติผู้ตายคือปรีจะเข้าไปทำร้ายญาติๆก็ต้องคอยห้ามเอาไว้นะครับมาดูบรรยากาศช่วงนั้นอีกครั้งครับ
อืม ค่ะ อืม
โอ้ยไม่จะไม่ออกไม่ปล่อยอย่าไม่ปล่อย
หยุดก่อน
หยุด ไม่ต้องพอไปบายเร็วไม่เอาไม่เอาลูกไม่เอาไปบ้าน พอไปบายเร็วลูก
พี่นีว่ายังไงบ้าง
ไม่เอา
ให้อภัยเขาไหมเหมือน
ไม่เอา
พาน้องออกไปก่อนนะ
เอาพาไปพาไปไปบ้านลูกไปบ้าน
เนี่ยคุณผู้ชมโกรธฮะภรรยาคนตายก็โกรธนะครับสาปแช่งนะคนก่อเหตุรับโทษสาสม
ค่ะ
นะครับเป็นลมด้วยครับเนี่ยคุณผู้ชมฮะต้องช่วยปฐมพยาบาลครับดูช่วงนั้นหน่อยฮะ
ไม่เอาอะไรต่างเพศไม่พูดอะไรต่างเพศ ไม่ยกโทษให้ติดตัวตลอดชาติไปเลย เขาป้องกันตัวเพราะว่าแฟนไม่เชื่อไม่เชื่ออะไรต่างเพศไม่เชื่อ มันไม่ใช่มีปัญหาอะไรกับมัน ไม่ใช่ในบ้านคนเดียวที่มีปัญหากับมัน ไอ้นุ้ยหนึ่งไม่เป็น แต่กองหายไปไหนถ้าไม่ได้เอาไปกองหายไปไหน
พ่อหนูเจอแบบไหนเขาต้องเจอแบบนั้น ในสิ่งที่พ่อหนูทำพ่อหนูไม่เคยผิดอะไรพ่อหนูไม่ได้ผิด เอง ไอ้อ้วนไปไหนวะ มารับแม่นี่ เอายาดมให้แม่เอาลูกเอาให้ยาดมให้แม่
เนี่ยครับคุณผู้ชมเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาในหนึ่งนะครับฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนาครับมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับพกพาอาวุธปืน ไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตครับ